สวัสดีค่ะ ขอนำเสนอ ทำข้าวหมากค่ะ ข้าวหมากด้วยข้าวไรซ์เบอร์รี่ เราเรียกว่าข้าวหมากไรซ์เบอร์รี่ค่ะ เป็นข้าวหมากที่ดิฉันทำ ทานเรื่อยๆ แต่ไม่เคยได้โพสต์คลิปเลยนะคะ วันนี้เราจะมาดูขั้นตอนการทำข้าวหมากไรซ์เบอร์รี่กัน นี่ค่ะ ไรซ์เบอร์รี่เป็นข้าวที่เป็นสีดำและมีคุณประโยชน์ สารทางด้านสารอาหารอะไรมากมายนะคะ ต่อต้านอนุมูลอิสระ ดิฉันก็ซื้อมาแล้วก็จะใส่ขวดน้ำอันนี้ไว้ แห้งๆนะมดไม่ไม่เข้าไปแล้วก็มอดก็ไม่กินค่ะ นี่ค่ะเราใส่ไว้ วันนี้ดิฉัน ใช้ถ้วยตวงอันนี้ก็ประมาณสี่ถ้วย ถ้าชั่งน้ำหนักก็น่าจะประมาณครึ่งโลกว่าแต่เป็นสี่ถ้วย เดี๋ยวเราก็จะหุงค่ะ อันนี้เราจะไม่นึ่งเราจะหุง เราใส่ในหม้อนี้ลงไปค่ะ ทั้งสี่ถ้วย นะคะ เดี๋ยวเราก็จะซาวข้าวไรซ์เบอร์รี่อันนี้ แล้วตั้งหุง โดยการ ใส่น้ำไม่มากค่ะ ใส่น้ำไม่มากเพื่อที่จะให้ข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยเป็นเม็ด สวย เขาเรียกว่าเป็นเม็ดสวยๆไม่ใช่เป็นเม็ดอืดนะคะนี่เราจะใส่น้ำน้อยๆ เดี๋ยวเราไปหุงกันค่ะ นะคะอันนี้เพื่อจะทำข้าวหมากนะคะเราค่อยมาดูขั้นตอนต่อไปตอนนี้ดิฉันก็จะเอ่อเอาไปซาวน้ำแล้วก็ ตั้งหุงเลยค่ะตั้งหุง นะคะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน ค่ะตอนนี้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ของเรานะคะหุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะ นะ นี่ค่ะเราดูความร่วนของเอ่อ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ของเราค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะตักมาจากตอนมาจากหม้อค่ะตอนนี้ยังร้อนอยู่นะคะเราตักใส่ ภาชนะ ผึ่งเพื่อให้มันแห้งแล้วก็เย็นค่ะ นี่ค่ะ แล้วขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าเอ่อ ข้าวหมากสมุนไพรไรซ์เบอร์รี่ของเราเนี่ย จะทำอย่างไรนะคะ อยากให้ ทุกท่านที่ชมคลิปวิดีโออันนี้นะคะ คลิปของดิฉันอันเนี้ย เป็นแนวทางในการทำ ข้าวหมาก เป็นข้าวหมากทางเลือกค่ะเป็นทางเลือกสมุนไพรไรซ์เบอร์รี่ค่ะ นะ อันนี้จะไม่ค่อยมีขายแทบจะไม่มีขายเลยส่วนใหญ่ที่เขาขายก็เป็นข้าวหมากขาวข้าวหมากข้าวเหนียวดำเอ่อข้าวหมากดอกอัญชันนะคะ แต่ข้าวหมากสมุนไพรไรซ์เบอร์รี่นี้ยังไม่มีค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะผึ่งไว้จนกว่ามันจะเย็นแล้วเราค่อยมาทำขั้นตอนของการทำข้าวหมากกันนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวดิฉันตักให้หมดนะคะ นี่ค่ะ เราก็ตักผึ่งไว้ใส่ในภาชนะเป็นถาดเล็กๆเนี่ยค่ะ วางไว้ให้เย็น แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำกันนะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปของการทำข้าวหมากสมุนไพรไรซ์เบอร์รี่ของเรานะคะ ดิฉันผึ่งไว้นะคะ ผึ่งข้าวไรซ์เบอร์รี่ไว้เนี่ยจนเย็นแล้วค่ะ นะ หลังจากเย็นเสร็จเราก็มาเตรียมอุปกรณ์ที่จะทำข้าวหมากกัน อันดับแรกคือแป้งข้าวหมากค่ะ แป้งข้าวหมากอันนี้ก็ใช้ประมาณดิฉันซื้อมาเป็นเม็ดใหญ่ๆค่ะ นี่เรากะเอานะคะ คือปกติครึ่งเม็ดนี่ก็จะเป็นข้าวหนึ่งกิโล แต่อันนี้ไรซ์เบอร์รี่ของเราเนี่ยไม่ถึงหนึ่งกิโลค่ะ สี่กระป๋องก็ประมาณครึ่งโลกว่า ดิฉันเลยใช้ตัวแป้งข้าวหมากประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะตำให้ละเอียด ส่วนน้ำตาลทรายนี้เพื่อเป็นการเร่งให้ข้าวหมากของเราเป็นไวนะคะ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราก็จะได้กินแล้วค่ะนะคะ อันนี้เราผึ่งจนกระทั่งแห้งแล้วนะคะ นี่หุงค่อนข้างสวยค่ะนะ เดี๋ยวเราก็จะตำ ดิฉันซื้อครกมาเล็กๆเนี่ยมาตำ ครกนี้ซื้อมาจากเขมร สมัยนั้นก็รู้สึกว่าจะสามสี่สิบบาทนี่แหละค่ะ นะ สามสี่สิบบาทนี่แหละค่ะ อันนี้แป้งติดอยู่นะคะ เราก็ตำ ตำให้ละเอียด ตัวแป้งเข้ามา นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาคลุกค่ะ มาคลุก ทีนี้วิธีการคลุกของเรา ดิฉันก็จะแบ่งคลุกค่ะ ใช้กะละมังใบนี้นะคะ เราก็จะตักข้าวไรซ์เบอร์รี่มา นี่ค่ะ ตักมา สัก สองสามช้อนก่อนนะ แล้วเราก็ใส่ตัวแป้งข้าวหมากลงไปนะคะ ใส่ไป ใส่ไปนะคะ ใส่ไป ส่วนน้ำตาลทรายที่ดิฉันเตรียมไว้อันนี้นะคะก็ สามช้อนชาเองค่ะแค่นี้พอ เราก็ใส่ไป ทีละหน่อย แล้วก็คลุกให้เข้ากัน คลุกให้เข้ากันนะคะ คลุกให้เข้ากันนี่ คลุกไปคลุกมาให้เข้ากันจะเห็นความแห้งของเอ่อข้าวไรซ์เบอร์รี่ของเรานะคะ นี่เข้ากันแล้ว นะ เราทำคนละอย่างกับข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวต้องไปล้างค่ะ แต่ข้าว ข้าวเจ้าซึ่งเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยเราไม่ต้องล้างค่ะ เราหุงให้สวยแล้วก็ผึ่งไว้ให้แห้ง ความแฉะมันจะมีมากกว่าข้าวเหนียวนะคะถ้าเราหุงแฉะนี้จะจะไม่ได้เลยค่ะ เราก็ใส่เหมือนเดิม ใส่แป้งข้าวหมากไป แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป แล้วก็คลุก เราคลุกลงไปในกระมังนี้แหละค่ะคลุกไปอีก คลุกไป เราก็เขี่ยไว้ข้างนึงนะคะ บางทีเราอาจจะคลุกในถาดก็ได้นะคะ อ่าแล้วก็ตักมาอีก แล้วเดี๋ยวพอเราคลุกบด ทั้งหมดนี้นะคะอยู่ในกระมังเดียวกันเราก็จะคลุกเคล้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นะคะ อ่านี่ แบ่งมาทีละสามช้อน สามทัพพีแล้วก็ใส่ไป นะแล้วก็น้ำตาลทรายเหมือนเดิม น้ำตาลทรายเป็นสีขาวนี่นะคะ อ่าคลุกคลุกไป ง่ายนิดเดียวเองเนี่ยคลุกเคล้ากันให้มันเข้ากัน นะ ให้มันเข้ากัน นี่ค่ะ เราก็เขี่ยสถานที่ ที่ของเอ่อในกระมังนี้ไว้อีกเราก็ใส่ไปอีกคลุกไปอีก อันนี้ยืดหยุ่นได้นะคะท่านอาจจะใช้ถาดใหญ่ๆหรือกระมังใหญ่ๆ เนี่ยระหว่างน้ำตาลทรายกับแป้งข้าวหมากที่เราตำไว้เนี่ยเราจะใส่ลงตัวกันพอดีเลย นะ หนึ่งวันก็ได้กินแล้วค่ะหนึ่งขวบวันคือยี่สิบสี่ชั่วโมงวันนี้เราทำก็ประมาณห้าโมงกว่า แต่เดี๋ยวห้าโมงกว่าพรุ่งนี้เราก็จะได้ จะได้กินละ นะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะยกอันนี้ไป ในถาดที่เหลือ เดี๋ยวเราจะคลุกนะในถาดที่เหลือไม่มีอะไรซีเรียสเราก็ใส่น้ำตาลทรายไปให้หมดที่เหลือนะคะ อืม ใส่ ข้าวหมาก ที่เหลือไปให้หมด คลุกเคล้ากันเลย เนี่ย คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเดี๋ยวดิฉันก็จะเทในถาดอันเนี้ย ใส่ลงไปในกะละมังอันนี้ เนี่ยใส่ลงไปในกะละมัง ทีเดียวเลย แล้วเดี๋ยวเราคลุกเคล้าให้เข้ากันหมดนี้เลยค่ะ เนี่ยคลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้มันเข้ากันจากที่เราคลุกทีละหน่อยเราจะคลุกให้เข้ากันหมดเลย นี่ค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะใช้มือก็ได้เพราะเราใส่ถุงมือเรียบร้อยแล้วมันจะได้เข้ากันนะคะ เพราะว่าการอัดคลิปของดิฉันนี่ใช้มือเดียวมันไม่ถนัด เดี๋ยวเราก็จะ ใช้มือ คลุกเคล้าแต่อย่าไปขยำแรงๆนะคะเดี๋ยวข้าวมันจะแตก เนี่ย คลุกให้เข้ากัน ทำแบบเดียวกับข้าวเหนียวแหละค่ะคล้ายๆกันมันต่างกันตรงที่ว่าข้าวเหนียวเราจะต้องไปล้างให้ยางออกแต่อันนี้ไม่ต้องค่ะ นี่ค่ะ คลุกให้เข้ากันเลย คลุกให้เข้ากันนี่ เข้ากันแล้ว ทีนี้แป้งข้าวหมากที่เราซื้อมาเนี่ยค่ะคนที่ยัง ไม่เชี่ยวชาญในการทำก็ ต้องดูนะคะว่าเขาแจ้งมาว่าหนึ่งก้อนหรือหนึ่งเม็ดของของแป้งข้าวหมากนี่ใช้ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าเท่าไหร่ นะเราก็ต้องดูแต่ตัวดิฉันนี่กะไว้ได้เรียบร้อยแล้วอันนี้ไม่ถึงโลนะสี่สี่ถ้วยข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยแล้วก็แป้งข้าวหมากก็ เกินครึ่งเม็ดนะเม็ดใหญ่ที่ฉันซื้อมาน้ำตาลทรายก็สามช้อนชาค่ะ นะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ภาชนะแก้วอันนี้หรือเป็นพลาสติกก็ได้ที่เป็นกล่องสำหรับทำขายเลยเนี่ยก็ได้เราก็ตักเราก็เอาใส่ค่ะ นี่ค่ะ เราใส่อนุญาตใช้มือนะคะขออนุญาตใช้มือเพราะว่ามันมันจะคลุกเคล้าเข้ากันดีค่ะ ปกติดิฉันก็จะใช้ช้อน ทัพพีก็ได้นะอันนี้วันนี้ขอใช้มือเพราะว่าใช้อัดคลิปนี่บางทีไม่สะดวกนะคะ เนี่ย เราก็จะใส่ ในโถแก้วไว้ นี่ค่ะเดี๋ยวเราก็อัดอัดอัดนิดนึงเดี๋ยวพอพรุ่งนี้มันก็จะยุบนะคะยุบแล้วมีน้ำออกมา ง่ายนิดเดียวค่ะ นี่ค่ะเม็ดจะสวยนะคะเวลาหุงต้องใส่น้ำน้อยๆนะคะ น้ำเยอะไม่ได้ค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นอันว่าการทำข้าวหมากสมุนไพรไรซ์เบอร์รี่ของเราเนี่ย เสร็จสิ้นแล้ว แล้วเดี๋ยวว่าตอนที่เป็นข้าวหมากมีรสชาติเป็นข้าวหมากเรามาดูกันใหม่นะคะ งั้นขั้นตอนนี้ไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ค่ะ เรามาดูข้าวหมากกันนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงค่ะ หกโมงเย็น หลังจากที่เราทำไปเมื่อวานประมาณห้าโมงกว่า นะ เราตอนนี้หกโมงเย็น เราจะมาเปิดดูกันนะคะ เรามาเปิดดูกันเป็นข้าวหมากไรซ์เบอร์รี่ของเรา นี่ค่ะ ความสวยของข้าวหมากนะคะ นี่ค่ะ เราจะลอง ตักดูนะคะ ด้านล่าง ด้านล่างจะมีน้ำแฉะๆแล้วเห็นไหมคะ นะ เดี๋ยวดิฉันจะชิมเลย นี่ค่ะ ข้าวหมากสมุนไพรไรซ์เบอร์รี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วยเล็กๆ ชิมกัน นะคะ เนี่ย เราสังเกตจากน้ำค่ะ มีน้ำเนี่ยนะคะ การที่เราหุง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ให้สวยเนี่ยค่ะ มันจะทำให้ไม่แฉะมากจนเกินไป เดี๋ยวพอหลังจากที่เรา เอ่อชิมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มันเป็นข้าวหมากที่ลงตัวเราก็จะใส่ตู้เย็น นะ ใส่ตู้เย็น แล้วก็ความที่มันจะมีน้ำออกมาเพิ่มขึ้นอีกก็จะมีค่ะ นะ จะมีมากขึ้น แต่ก็ ไม่มากนัก เพราะว่าเราหุงให้มันสวย นะ มันจะแต่จริงๆถ้าเราหุงให้มันแฉะเกินไปเนี่ยมันจะทำไม่ได้เลย มันจะทำให้ตัวข้าวหมากเนี่ยจะไปไม่เป็นเม็ดแบบนี้ค่ะ นะคะ เราก็มาดูกัน เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ เรามาชิมกันเลย เดี๋ยวดิฉันจะชิมดูนะคะ เดี๋ยวชิมดูเนี่ยค่ะ หวานแล้วค่ะ หวานแล้ว ความหวานจะไม่จัดมากเหมือนกับข้าวเหนียวนะคะ ตอนนี้ยังไม่จัดมาก แต่เดี๋ยวเราก็เก็บใส่ตู้เย็นแล้วค่ะ แต่คุณประโยชน์จะมีประโยชน์อีกแบบหนึ่งนะคะ เพราะว่าประโยชน์ของข้าวไรซ์เบอร์รี่ของเราเนี่ย พอมาทำข้าวหมากเนี่ยสุดยอดเลยค่ะ ซึ่งจะไม่มีขายทั่วไป เราต้องทำเองค่ะนะคะ ขั้นตอนตามที่ดิฉันอัดคลิปไปตั้งแต่แรกนะคะ นะทำกันเลยค่ะ ข้าวหมากสมุนไพรไรซ์เบอร์รี่ค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ ปลอดโรคปลอดภัยปลอดจากโควิดนะคะ
หากเพื่อนๆชอบทำอะไรง่ายๆแบบยาย SOPIN ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ